สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Achipitta Story กับพี่ไตเติ้ลกันนะคะ วันนี้นะคะทุกคนเราจะพาทุกคนมาฟังกันเรื่อง 7 ความเข้าใจผิดที่เจ้าของนกมักจะไม่รู้หรือคนที่มีนกอยู่แล้วเนี่ยมักจะไม่รู้มักจะเข้าใจผิดเลย คือเนี่ยตั้งแต่หลายปีมาเนี้ยคือนกแก้วอ่ะถูกเอามาเป็นสัตว์เลี้ยงมากขึ้นใช่ปะแล้วก็มันมีเขาเรียกว่าอะไรอะความรู้ที่ไม่ได้เพิ่มขึ้นตามจำนวนคนเลี้ยงนกเท่าไหร่อะค่ะด้วยความที่เขาอาจจะเป็นสัตว์ exotic เนาะมันเฉพาะทางมากๆมันไม่ได้เหมือนสุนัขและแมวที่แบบมีความรู้กันมายาวนานแล้วทีนี้ด้วยตำราอะไรที่ยังน้อยอยู่ข้อมูลก็มีอยู่น้อยอยู่ คนก็เลยมักจะเข้าใจผิดกับหลายๆอย่างตั้งแต่ยังไม่เลี้ยงจนกระทั่งได้นกมาเลี้ยงแล้วแต่ทีนี้เราคนเลี้ยงนกก็อยากให้นกเรา happy ที่สุดเนาะอยากให้เขามีความสุขอยากให้เขาสุขภาพดีอยู่กับเราไปนานๆทีนี้มันก็ไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดเท่าไหร่แต่ว่า วันนี้สิ่งที่ต้นจะมาพูดก็คือ7ความเข้าใจผิดเลยที่คนเลี้ยงนกมักจะทำแล้วก็อยากแนะนำให้ไม่ทำจะดีกว่านะคะ เรื่องแรกเลยนั่นก็คือเรื่องอาหาร เรื่องโภชนาการของนกที่เราเลี้ยงกันเนี่ยแหละก็อย่างคนทั่วๆไปเวลาไปเดินตามร้านขายอาหารสัตว์หรือร้านอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงทั้งหลายสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นเลยคือแพ็กเกจของเมล็ดพืชใช่ป่ะโดยเฉพาะเมล็ดทานตะวันแล้วคนอ่ะก็จะคิดว่านกกินแค่ทานตะวันบางทีลองดูดิถ้าคนที่เลี้ยงนกสมัยเก่าอะค่ะบางทีที่เราอาจจะไปต่างจังหวัดเนาะเราไปเจอกรงนกเล็กๆแขวนอยู่หน้าบ้าน สิ่งที่อยู่ในถ้วยอาหารนกก็คือแบบเมล็ดทานตะวันเพียงอย่างเดียวอะทุกคนมันไม่ถูกโภชนาการของนกมันแทบจะไม่มีสารอาหารอะไรเลยนอกจากไขมันแล้วการสะสมไขมันเข้าไปเข้าไปเข้าไปเรื่อยๆอะทุกคนมันไม่ใช่การ balance อาหารที่ดีเนาะก็จะมีผลกับตับนกในระยะยาวแล้วลองสังเกตดูว่ามันไม่มีสารสกัดจากเมล็ดทานตะวันอะไรประมาณนี้ออกมาขายเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีสารอาหารอะไรเลยค่ะแม้กระทั่งในนกพวกที่กินไขมันสูงเองก็ตามอย่างพวกไฮยาซินหรือ golden conure เองหรือแม้กระทั่งพวกหงส์หยกที่เขากินเมล็ดพืชเป็นอาหารนะคะคือการอยู่ตามธรรมชาติของนกเนี่ยมันไม่ได้กินอาหารชนิดเดียวนกไม่สามารถหาอาหารซ้ำๆๆๆกันได้ทุกวันวันหนึ่งเขากินมันก็หมดไปต้องรอการเจริญเติบโตทีนี้นกมันก็บิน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 ไปหาอาหารเรื่อยเปื่อยเขาก็จะได้กินอาหารที่หลากหลายนั่นก็เป็นอีกเหตุผลที่ทำให้เราควรจะให้เมล็ดพืชที่หลากหลายแต่ไม่ใช่เมล็ดพืชเพียงอย่างเดียวคือในปัจจุบันนี้มีอาหารเม็ดหลายยี่ห้อที่ทำออกมาโดยผ่านการวิจัยมาแล้วเนาะว่า นกต้องการสารอาหารอะไรบ้าง แล้วแต่การให้อาหารเม็ดอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนึกออกปะคะทุกคน คือนกควรจะได้รับอาหารสดด้วย คือถ้าเราอ่านเว็บไซต์ต่างประเทศเยอะๆอ่ะส่วนใหญ่เขาจะแนะนำเป็นผัก ซึ่งผลไม้บ้านเขาก็มีราคาสูงแล้วก็แพง แต่ของเราอ่ะโชคดีที่บ้านเรามีผลไม้เยอะมากเลยหลากหลายตามฤดูกาล ก็ของสดในที่เนี้ยนกกินได้ทั้งผักกินได้ทั้งผลไม้เลยนะทุกคน แล้วก็เน้นให้เขาที่แบบมีรสชาติที่ต่างกัน มีสีสันต่างกัน มี texture ต่างกัน แม้กระทั่งการหั่นชิ้นให้ผลไม้ ใครยังไม่ได้ฟังเรื่องนี้อย่าลืมไปฟังเรื่องประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของนกนะคะ ในคลิปนั้นจะมีอธิบายว่าทำไมนกถึงชอบผลไม้ที่มี texture ต่างกันเนาะ นั่นก็เป็นอีก trick หนึ่งที่เราใส่ไว้ในคลิปนั้นว่าเราให้เราหั่นผลไม้หลายๆชนิด เพราะว่าทั้งมันเป็นเรื่องพัฒนาการทั้งเรื่องการใช้มือจับ ทั้งเรื่องการใช้ลิ้นสัมผัส ใช้ปากสัมผัส แบบนี้ทุกคนคือก็สรุปว่าอาหารที่เราควรให้นะคะ มันก็ควรเป็นอาหารเม็ดด้วย แล้วก็รองลงมาคือผลไม้สดอาหารสดทั้งหมดเลย แต่ว่าเมล็ดพืชให้เราให้เป็นจำนวนน้อยที่สุดนะคะ ยิ่งโดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่ได้ต้องการไขมันสูง ทุกคนอย่าลืมว่าให้จำนวนน้อยลงไปอีก ประมาณนี้ค่ะทุกคน เรื่องถัดมาก็คือเรื่องคอนก คอนนี่แหละ คอนยืน คือ <laughs> ถ้าทุกคนมองเห็น ในกรงนก แล้วก็มีคอนหนึ่งอันพาดอยู่ในกรงใช่ไหม มันน่าเบื่อแค่ไหนในการที่นกจะได้ยืนคอนนั้นทั้งวันนะทุกคน จริงๆแล้วคอนที่ดีควรมีลักษณะที่มีขนาดและ texture ต่างกันไปในทุกๆไซส์เลยค่ะ อย่างน้อยควรจะมี 3-4 แบบขึ้นไปในกรงนะคะ เพื่อให้เขาแบบเขาเรียกอะไร ได้กำมือเยอะบ้าง ได้กางออกบ้าง ได้หัดปีนป่ายบ้าง มีตะปุ่มตะป่ำความจริง ความแบบเรียวของไม้อะทุกคนให้เขาได้จับแบบนั้น แล้วก็ทางที่ดีอย่าลืมตัดกิ่งไม้สดให้นกได้จับเล่นให้นกได้แทะเล่นบ้างนะคะทุกคน นี่ก็เป็นวิธีการที่แบบเหมือนให้เขาได้บริหารกล้ามเนื้อ เรียกขาหรือเรียกมือเดีย <laughs> นั่นแหละในมือนกเนาะเขาก็จะได้แบบจับด้วย texture หลากหลายแบบ แล้วทีนี้เขาก็จะไม่เมื่อยแล้ว ดีกว่าการมีคอนเดียวแท่งตรงอันเดียวในกรงเป็นไหนๆนะคะทุกคน เรื่องถัดมาก็คือกรงที่ใช้เลี้ยงน้องนะคะทุกคน อย่างเวลาเราไปเดินตามร้านขายสัตว์เลี้ยงอะค่ะ เขาก็จะใส่นกไว้ในกรงเล็กๆเนาะ ทีนี้เราอาจจะคิดว่าโอเคกรงที่เขาอยู่แค่นี้เพียงพอ แต่ว่าคำแนะนำสำหรับเต้นเลยคือ อยากให้จัดหาให้ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะให้เขาได้เท่าที่เราจะมีพื้นที่บ้านวางเขาไว้เลย เพราะว่าอย่าลืมว่าเขาเป็นสัตว์ที่ซุกซนขี้เล่น เขาต้องการการออกกำลังกาย ต้องการการปีนป่าย ต้องการการบินเล่นเนาะ คือการแบบอยู่เฉยๆในบ้านอยู่เฉยๆในกรงเขาอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่เขาบินไม่ได้ แล้วก็ลองประเมินดูว่าเราอ่ะมีเวลา มีเวลาเอาเขาออกมาเล่นนอกกรงมากน้อยแค่ไหนคือถ้ายิ่งน้อยเราก็ควรให้เขาอยู่กรงใหญ่ขอนักเก็ตมาคืนก่อน นักเก็ตกวน นั่นแหละทุกคนก็เรื่องกรงก็อยากให้ทุกคนดู สภาพแวดล้อมของตัวเองแล้วก็อย่าลืมประเมินว่าเราอ่ะสามารถมีนกได้ตัวใหญ่สุดแค่ไหนเนาะอย่างมาคอแล้วก็แบบไปขังเขาไว้กรงเล็กๆอย่างเดียวเลยบางทีมันก็น่าสงสารไปนิดนึงนะคะทุกคน แล้วก็ถัดมา ลักษณะภายในกรงทีนี้เราก็มาพูดเรื่องของเล่นกันของเล่นในกรงนกเนี่ยบางคนคิดว่าการมีของเล่นชิ้นเดียวนะเพียงพออย่าลืมว่านกเป็นสัตว์ขี้เบื่อขี้เบื่อมากๆด้วยความคิดเขาที่แบบซับซ้อนเด็กๆอย่ากัดโต๊ะอย่ากัดโต๊ะนี่ก่อน นี่ก่อนสเตลล่า สเตลล่านะคะคนนี้ <laughs> แกงไม่มีหาง ของเล่นนกในกรงเนี่ยสำคัญมากๆแล้วก็ ลักษณะของของเล่นที่ควรจะมีคือของเล่นมันมีหลากหลายรูปแบบเลยใช่ไหมทุกคนมันมีของเล่นที่แบบแขวนสำหรับแทะเนี่ยดูแค่นี้ดิคือชาเขียวมายืนอยู่แค่ตรงเนี้ยคือการวางของเล่นให้ตรงนี้ก็คือแบบเนี่ยไปหมดแล้วอะทุกคนคือนกชอบเล่นของเล่นมากแล้วก็การให้ของเล่นที่ประสบความสำเร็จนะคะก็คือการให้แล้วนกเล่นพังอันนั้นคือนกสนุกแต่ลองสังเกตว่าชิ้นไหนแขวนไว้แล้วนกไม่เล่นอันนั้นคือนกไม่สนุกนะคะทุกคนแล้วนอกจากของเล่นที่แขวนแบบนี้มันจะมีของเล่นที่เรียกว่า foot toy หรือ foraging toy มีอีก2แบบ foot toy เนี่ยมันจะเป็นของเล่นแบบเป็นชิ้นๆสมมุติเป็นอย่างนี้นะบางทีมันจะเป็นยางหรือเป็นลูกสนหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนึกออกปะเขาก็จะมีไว้จับเล่นตามชื่อเลยมันคือ foot toy จับขึ้นมาแทะจับขึ้นมาเคี้ยวเล่นและอีกแบบหนึ่งคือ foraging toy foraging toy เนี่ยจะมีไว้เพื่อจำลองการหาอาหารของนกนะคะก็คือนกจะไม่ได้กินอาหารได้ง่ายๆเราจะแบบเป็นของเล่นเป็นกล่องเปิดปิดหรืออะไรก็ได้เราประดิษฐ์เอาเองก็ได้เอาแกนทิชชู่แล้วก็มายัดทุกสิ่งให้อยู่ข้างในเพื่อให้มันดึงอูด้งทำอะไรอะฮะอูด้งทำอะไรครับ อูด้งกำลัง bonding นั่นแหละของเล่น3ชนิดนี้ foraging toy เราก็ประดิษฐ์เอาเองก็ได้หรือว่าไปซื้อพี่มิกาก็ได้เยอะแยะเลยตรงนั้นอย่าง foraging toy อ่ะมันค่อนข้างซื้อแล้วคุ้มก็คือซื้อทีเดียวเป็นอะคริลิกแล้วเราสามารถมาเติมของเข้าข้างในได้ตลอดทำให้นกหยิบออกมาเล่นได้แล้วนอกจากของเล่น3ประเภทนี้ของเล่นควรจะมีแบบหลายๆประเภทอย่างหนึ่งคือการกัดทิ้งเนาะสองบางทีคือการฉีกเล่นนะคะลักษณะพวกนั้นจะเป็นกระดาษยิ่งโดยเฉพาะพวกนกกัดขนเดี๋ยวต้องจะแยกไปพูดทีหลังก็เป็นกระดาษลังอะไรก็ได้พวกนั้นนกจะชอบฉีกทิ้งฉีกเล่นหรือกระดาษธรรมดาหรือแบบเจ้าถุงเท้าชอบเล่นทิชชู่อะไรเงี้ยเขาก็จะฉีกเล่นฉีกเล่นหรือนั่นแหละหรือเป็นของเล่นที่แบบอยู่ใน foraging toy แล้วเขาสามารถดึงออกมาดึงออกมาดึงทิ้งอะไรแบบนั้นอ่ะก็หาให้หลากหลายรูปแบบเอาไว้ในกรงเพื่อให้เขามีกิจกรรมทำระหว่างวันแล้วก็ไม่น่าเบื่อนะคะ อันต่อมานั่นก็คือการตรวจสุขภาพนก การตรวจสุขภาพนกสำคัญแค่ไหน มันสุนัขกับแมวถูกตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีเนาะอย่างน้อยนกเนี่ยปีละครั้งเราควรจะไปแบบ เช็คกับสัตวแพทย์สักปีละครั้งก็เพียงพอแล้วเพราะว่านกก็เป็นสัตว์ที่เก็บอาการป่วยไว้ไม่ค่อยแสดงออกมาเท่าไหร่ พอนกเนี่ยไม่ค่อยแสดงออกทีนี้เราจะไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรซ่อนอยู่แต่ว่าที่แนะนำว่าปีละครั้งก็เพียงพอว่าทุกอย่างปกติดีเพราะว่านกเนี่ยเป็นสัตว์เครียดง่ายการที่เราเอาเขาไปพบหมอบ่อยๆโดยที่นกยังไม่ทันได้เป็นอะไรอะค่ะบางทีมันเป็นการสร้างความเครียดให้เขาในการถูกจับบังคับถูกอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่อย่างมากที่สุดก็แค่แบบเช็คโปรแกรมเล็กๆก็พอถ้าเราคิดว่านกมันปกติดีทุกอย่างนะคะทุกคนอย่าลืมแล้วก็สังเกตด้วยคือการมีพฤติกรรมที่ผิดแปลกจากเดิมไปนิดเดียวอย่าลืมว่าเราให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าน้องกำลังไม่สบายนะคะแม้ว่าการอ้อนมากเกินไปหรือการอยู่ดีๆดุกัดขึ้นมาอะไรอย่างนั้นก็เป็นไปได้หมดเลยอยากให้ทุกคนสังเกตนกตัวเองให้ดีแล้วก็หมั่นเช็คสุขภาพน้องด้วยนะคะ มาความเชื่ออย่างที่คนเชื่อกันมากๆเลยนั่นก็คือแบบการยิ่งตัวใหญ่ยิ่งดียิ่งฉลาดยิ่งเก่งยิ่งน่ารักอะไรอย่างเงี้ยคือคนส่วนใหญ่จะแบบมองข้ามนกเล็กไปแล้วก็อยากได้นกตัวใหญ่ไว้ก่อนอย่าลืมว่านกเล็กก็มีความสามารถบางอย่างเหมือนนกใหญ่เลยเช่นเรื่องการพูดเนาะบางคนจะคิดว่ามาคอกระตั้วเนี่ยพูดเก่งคือนกเล็กบางทีก็พูดเลียนเสียงได้เหมือนคนเลยแม้กระทั่งแบบพวกหงส์หยกเองก็ตามค่ะหงส์หยกพูดเก่งมากเลยนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมว่านกตัวใหญ่เนี่ยมันพลังทำลายล้างสูงเสียงก็ดังกินก็เยอะคือมันหลายอย่างทีเนี้ยเราต้องประเมินตัวเองว่าเราชอบสายพันธุ์ไหนก็หาข้อมูลสายพันธุ์นั้นแล้วก็แนะนำให้เลี้ยงที่ชอบคือไม่ได้จำเป็นต้องเป็นตัวใหญ่ค่ะทุกคนแล้วก็อย่าลืมว่าเราต้องดูว่าเราเองเนี่ยมีพื้นที่รองรับการเติบโตของเขาแค่ไหนคือมาคอนมันตัวใหญ่มากเลยนะโตเต็มวัยมัน 90-100 เซนติเมตรเลยก็คือ1 เมตรเลยอ่ะทุกคนคือมันใหญ่มากๆนั่นแหละแล้วก็ไม่อยากให้เชื่อแบบนั้นนะคะทุกคนนกเล็กก็น่ารักเหมือนกันค่ะ ข้อสุดท้าย ความเข้าใจผิดเรื่องนกเป็นสัตว์รักสะอาดทุกคนนกมันเป็นสัตว์ที่เนื้อตัวสะอาดอุด้งเป็นอะไรอะวันนี้อุด้งเป็นอะไรอะบอกหน่อยสิฮะจะไปไหนอุด้งจะไปไหนครับอุด้งอยากถ่ายรูป อุด้งจะกัดปุกปุยแม่บนกล้องเหรอ นกเนี่ยเป็นสัตว์ที่ดูสะอาดแต่อย่าดูอูด้งนะคะทุกคน <laughs> คือ white belly มันเป็นสัตว์ที่ชอบกินผลไม้เหนียวๆพอกินเสร็จก็มาไซส์ขนตัวเองแล้วพอขนเหนียวอ่ะก็ไปคลุกถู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 กรงก็จะแบบตัวดำปี๋ๆ <laughs> แล้วก็ <laughs> ชาเขียวหัวเราะด้วยอ่ะอุด้งสกปรก คือนกเนี่ยเป็นสัตว์ที่แต่งตัวตัวเองตลอดเวลา แต่ว่าอย่าลืมว่าการอยู่ในกรงของเขาแม้กระทั่งเราจัดกรงไว้แค่มุมบ้านอ่ะคือสิ่งสกปรกของนกมันไม่ได้อยู่ภายในกรงคือแม้กระทั่งขี้มันอ่ะบางทีมันมาเกาะกรงข้างๆใช่ป่ะแล้วก็ขี้พรวดหล่นลงมาข้างนอกกรงอย่างเงี้ยแล้วก็ ขนฝุ่นขนอย่างเงี้ยคือมันปลิวไปได้ทั่วเลยเพราะเขาไซส์ขนเขาทั้งวันก็อย่าลืมว่าเขาเป็นสัตว์ที่ไม่ได้สะอาดขนาดที่คิดนะคะแต่ว่าถ้าเราหมั่นทำความสะอาดควรจะหมั่นทำความสะอาดด้วยนะคนมันก็เป็น สุขอนามัยที่ดีของทั้งตัวเราแล้วก็นกด้วยนะคะ เจ้าของต้องรักสะอาดพอสมควรนะแล้วก็หมั่นทำนะคะ มันก็คุ้มค่าในการที่จะมีนกเป็นสัตว์เลี้ยงสักตัวหนึ่งเนาะ นักเก็ตกลับมาก่อนกลับมาปิดคลิปกันก่อนนักเก็ตกำลังกัดตากล้องมาเร็ว นักเก็ตครับ โอเค วันนี้นะคะ Achipitta Story oh my god เกิดอะไรขึ้น วันนี้นะคะทุกคน ใครชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ Achipitta Story ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เรื่องวิธีการพานกใหม่เข้ามาอยู่กับนกเก่าของเรานะคะทำยังไงให้นกเข้ากันได้ใช่ไหม การที่จะมีสมาชิกใหม่เข้ามาเพิ่มเนี่ยอาจทำให้นกเครียดได้ แล้วก็อาจทำให้นกแบบนกเก่าเราแบบไม่มีความสุขไปเลยอ่ะแบบนั้นถ้าเกิดเขาไม่โอเคเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นได้เวลานกย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยย้ายสภาพแวดล้อมเปลี่ยนเจ้าของใหม่เนี่ยนกอาจจะแสดงอาการป่วยออกมา ซึ่งตอนแรกอาจจะไม่เป็นไรเลย ทีนี้ความเครียดของการย้ายที่เนาะอาจจะทำให้เขาภูมิตก แล้วก็แสดงอาการป่วยออกมา อีกวิธีหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือแบบมันเป็นการฝึกเชิงบวก คือระหว่างที่สมมติเราผ่านขั้นตอนการเทียบกรงไปแล้วใช่ป่ะเรานกทุกตัวผ่อนคลายลงหมดแล้ว ก็เป็นวิธีที่พอเริ่มเอานกมารู้จักกัน การใช้ขนมหรืออาหารเป็นรางวัลกระตุ้นให้เขายิ่งผ่อนคลายมากขึ้นเวลามีนกตัวอื่นอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็เป็นวิธีที่ดี